ค่ะ ว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีประมาณ หนึ่งร้อย รายเนาะที่น่าจะเป็นอยู่ใน list นะคะที่เราอาจจะมีโอกาสได้
ใช่ครับ
เอ่อ ส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มที่เขาเข้ามาลงทะเบียนนี้นะคะ เราประเมินว่าปีนี้จะ
ครับ
cover กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือในมิติหนึ่งคือรายได้ที่เข้ามาตามข่าวบอก ห้าพัน ล้านบาท ตรงนี้จะเป็นไปตามเป้ามากน้อยแค่ไหน
ครับ
เราคำนวณจากอะไรบ้างคะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยที่เราคาดการณ์ตัวเลข ห้าพัน ล้านที่คุณน้องเฟิร์นได้พูดถึงนะครับมาจากตัวเลขที่เราคาดการณ์ตอนที่เราเสนอกฎหมายตอนนั้นยังไม่มีโควิดเลยปรากฏว่าพอมีโควิดเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนนะครับคุณเฟิร์นดรวิทย์และท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยใช้ออนไลน์กันเต็มไปหมดเราก็ยังคุยกันบนออนไลน์เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจบริษัทที่ทำตัวสตรีมมิ่งที่เราตรงนี้เนี่ยเป็นบริษัทไทยหรือต่างประเทศแต่รายได้เพิ่มขึ้นเยอะมากแน่นอนเพราะฉะนั้น
อือ ๆ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรายได้ให้ประเทศตอนนี้ทุกประเทศนะครับที่เคยเก็บภาษีพวกนี้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นรายได้สำคัญมาช่วยเรื่องโควิดนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าประเทศต่างๆเนี่ยประเทศผมต้องเรียนเรียนตามตรงว่าพวกบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็มาเอาเปรียบประเทศต่างๆไปไว้เยอะครับตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
การมีกฎหมายนี้แต่เขาก็ยินยอมยินยอมนะครับเขาเข้ามาคุยกับเราตั้งนานแล้วขอให้ออกกฎหมายมาเถอะเขายินยอมจ่ายก็เนี่ยครับผมเปิดระบบระบบนี้เราเรียกว่าระบบ
อืม
วี อี เอส นะครับ อ่า วี เอ ที for Electronic Service นะครับเป็นระบบเรามี วี เอ ที แล้วนะครับอันนี้เป็น วี อี เอส นะครับแต่นี่
วี
อืม
คนไทยไม่ต้องกังวลหรอกครับอยู่ที่ต่างประเทศที่เขาต้องมาจดทะเบียนในระบบนี้นะครับเราเปิดมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกก็มีสิบแปดรายก็แต่เรียนน้องเฟิร์นอย่างนี้ครับว่าผมรายได้ใหญ่ๆเนี่ยก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่
ค่ะ
อือ ๆ
อืม
เราคำนวณ ห้าพัน ล้านมาจากไหนเราก็คำนวณมาจากการคาดการณ์ว่ารายได้บริษัทใหญ่ๆที่คนไทยใช้บริการเนี่ยมันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่อันนี้ต้องกลับเรียนตรงๆว่าเราคำนวณตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ
อือฮึ
บริการเหล่านี้มีอะไรบ้างเนี่ยที่คุณเฟิร์นถามว่าคำนวณยังไงนะครับมันมีอยู่ห้าประเภทที่เราวางกลยุทธ์จัดเก็บไว้นะครับหนึ่งคือพวกที่ทำ e-commerce แพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่ดรวิทย์อาจจะไปขายของออนไลน์
อือ ๆ
ดรวิทย์เวลาเสียค่าตงนะครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่าค่าบริการพวกนี้ต้องมาเสีย แวต ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
สองคือค่าโฆษณาพวก advertising เนี่ยคนไทยยิง ad กันเต็มไปหมดนะครับพวกนี้ต้องมาเสียให้เราด้วยอันที่สามเขาเรียกว่าเอเจนซี่พวกขายตั๋วออนไลน์ทั้งหลายโรงแรมออนไลน์นะครับอันนี้อันที่สามอันที่สี่นะครับดรวิทย์ก็คือพวกเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวกลางระหว่างคนซื้อคนขายครับ peer to peer พวกแท็กซี่หาโรงแรม
อืม อืม ครับ
นึกออกไหมครับ
อา
ค่าตงทั้งหลายพวกนี้ ค่า จี พี ทั้งหลายเนี่ยต้องมาเสียด้วย
ครับ
อันสุดท้ายพวกบริการ subscription ดูหนังฟังเพลงพวกนี้ห้าประเภทเนี่ยครับที่จะเป็นตัวที่เราเอามาเป็นฐานในการคำนวณ
อืม
พอเห็นภาพนะครับแพลตฟอร์มต่างๆชื่อดังๆผมว่าพวกเราใช้กันเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
ใช่แปลว่ามันน่าจะมากกว่า
อืม
ห้าพัน ล้านบาทไหมคะ เพราะว่าเราคำนวณ สอง ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ต่างไปเยอะเลย ปรับเป้าไหมคะ ตัวเลขปีนี้
ก็ก็ตอนนี้ก็ยังขออนุรักษ์นิยมไว้ก่อนนะครับน้องเฟิร์นเพราะว่า
อืม
เราก็ยังตัวเลข ห้าพัน ล้านถ้าเกินกว่านี้ก็เป็นรายได้ให้ประเทศนะครับ
อืม
นะจะได้มีเงินมาช่วยโควิดครับ
ครับ ดร